ปภ.สั่งตรึงกำลังเครื่องจักรเครื่องมือเฝ้าระวังน้ำท่วม 5 จังหวัดภาคใต้เต็มรูปแบบ ด้านกรมชลประทานคาดการณ์ระดับน้ำในนครศรีธรรมราช สูงกว่าปี 2563 ขณะนี้น้ำท่วมเข้าสู่ภาวะวิกฤต ฝนตกหนักต่อเนื่อง มีพื้นที่ประสบภัยแล้ว 21 อำเภอ ชาวบ้านต้องช่วยกันอพยพผู้สูงอายุออกจากพื้นที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันไม่มีนโยบายให้คนไข้ซื้อช้อนกินข้าวในโรงพยาบาล เตรียมลงพื้นที่ตรวจโรงพยาบาลในศรีสะเกษหลังมีข่าวโรงพยาบาลบางแห่งไม่มีช้อน ต้องให้คนไข้ซื้อใช้เอง ตำรวจไซเบอร์เผยใน 3 ปีระงับบัญชีม้า 630,537 บัญชี มียอดเงินที่หลอกลวงประชาชนกว่า 1,800 ล้านบาทดำเนินมาตรการเชิงรุกให้เปิดบัญชีม้ายากขึ้น CEO นิยามเศรษฐกิจไทยปี 2567 เหมือนคนป่วย ลมหายใจแผ่ว ภาคอสังหาสาหัส แก้ปัญหายากสุด ขณะที่ค้าปลีกเงินหมื่นไม่สร้างพายุหมุนเศรษฐกิจ ธุรกิจบิวตี้ต้องสู้หลังชนฝา ส่วนอาหารการแข่งขันดุเดือด โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเผย การตั้งคณะกรรมการ JTC เจรจาจัดสรรผลประโยชน์ร่วมทางทะเลไทยกัมพูชายังไม่คืบหน้า อยู่ระหว่างรอเข้าครม.หากฝ่ายการเมืองส่งสัญญาณมา พร้อมดำเนินการทันที